ซีรีส์วางแผนเกษียณวางแผนทางการเงินนะครับซีรีส์ที่จะพาท่านไป วางแผนเกษียณนะครับหลังจากคุณเลิกทำงานนะครับว่าเราต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะ เกษียณได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับในหัวข้อ topic นี้ อายุ 40 ปีนะครับจะเกษียณนะครับในช่วงอายุ 60 แล้วก็ อยู่ไปจนถึง 80 นะครับต้องการใช้เงิน หลังเกษียณเนี่ยเดือนละ 20,000 บาทเราต้องเตรียมเงิน นะครับสำหรับก่อนเกษียณเท่าไหร่นะเตรียมไว้กี่ล้านนะเดี๋ยวเราไปคำนวณกันนะครับ ทุกๆท่านสามารถคำนวณตามได้นะแล้วก็ลองคิดภาพตามนะครับ ทำไมเราต้องวางแผนเกษียณนะครับหลายท่านวางแผนเกษียณเพื่อให้เกษียณเร็วนะครับหรือวางแผนเพื่อจะดูแลตัวเองยาม แก่ชรานะครับโดยไม่ต้องพึ่งลูกหลานนะครับไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานนะครับเราก็สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งเราหรือบางคนวางแผนเกษียณเพื่อปลดภาระหนี้สินที่เราสร้างมาในระหว่างที่เราทำงานนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะภาระหนี้สินต่างๆแต่มันก็ควรที่จะปลดเกษียณปลดภาระเหล่านั้นให้หมดก่อนที่เราจะเกษียณนะครับ แล้วก็เพื่อรองรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะนั้นนี่เป็นเหตุผล ของหลายๆท่านที่จะวางแผนเกษียณนั่นเองมีเหตุผลแตกต่างกันไม่เป็นไรแต่เป้าหมายเรามีอย่างเดียวคือเกษียณอย่างมีคุณภาพนั่นเองนะครับ หลังเกษียณนะครับ จะอยู่ประมาณ 80 ปีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะว่าถ้าเราจะอยู่ประมาณ 80 ปีเนี่ยเราเกษียณ 60 มันมีแกลบอยู่นะครับระหว่าง 60 ถึง 80 ก็ 20 ปีนะครับเราต้องใช้เงินเท่าไหร่วิธีการคำนวณนะครับ เราวางแผนแล้วล่ะว่าติ้งต่างเราน่าจะใช้เดือนละ 20,000 สมมุตินะครับเราก็เอา 20,000 คูณ 12 ก่อนนะครับเท่ากับปีละ 240,000 คราวนี้ปีละ 240,000 เนี่ยคูณ 20 ปีเท่ากับ4,800,000 นะครับที่เราจะต้องเตรียมเงินนะอันนี้คือเงินที่เราจะต้องเตรียมไว้นะก่อนเกษียณนะเพราะหลังเกษียณแล้วเนี่ยคุณจะหาเงินก้อนแบบเนี้ยไม่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะนั้น4,800,000เนี่ยคือเงินที่เราต้องเตรียมไว้เพื่อเราจะได้ใช้หลังอายุ 60 ปี จากโจทย์นะ คราวนี้เราไปดูกัน จะรู้ได้ยังไงว่าต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะครับก่อนอื่น เราเอาเงินที่เราคาดว่าจะต้องเตรียมไว้เนี่ย ตั้งนะครับ4,800,000นะครับลบเงินเก็บของเราสมมุติเรามีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้นะเราจะได้รู้ว่าเงินที่จะต้องเก็บเพิ่มเท่าไหร่นั่นเอง เท่ากับนะครับมีเงินเก็บสมมุตินะผมยกตัวอย่างผมมีเงินเก็บอยู่ 400,000 ตอนนี้นะครับ4,800,000 บาทลบ 400,000 เท่ากับเราต้องเก็บเงิน4,400,000 นะครับ การลบเงินเก็บพวกนี้มันจะทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องเก็บเงินก้อนใหญ่นะครับเพราะเรามีเงินเตรียมเอาไว้อยู่แล้วณปัจจุบันนะครับเราจะได้วางแผนไปถึงอนาคตว่าต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะ4 ล้าน 4นะ4,400,000นะครับที่เราต้องเตรียม คราวนี้ต้องเก็บอีกกี่เดือนล่ะนะครับเราก็มาคำนวณกันเอา60นะครับ60ตั้งนะครับ60หลังเกษียณใช่ไหมเพราะเราจะเก็บเงินถึง60ตั้งลบ40นะครับ ลบอายุเรานะตอนนี้นะครับเท่ากับเรามีเวลาเก็บอีก20ปีก่อนถึง60นะ20คูณ12เท่ากับ240เดือนนะครับเท่ากับ240เดือนที่เราจะต้องเก็บนะครับ4,400,000นะครับเงินที่เราต้องเก็บหาร240นะครับหาร240เดือนเท่ากับเดือนหนึ่งเราต้องเก็บถึง 18,333 บาท 33 สตางค์ บางคนบอกหูย เดือนหนึ่งเก็บต้อง 18,000 จะไปพอใช้อะไรล่ะมันไม่พอนะนี่คือความเป็นจริงที่เราต้องยอมรับให้ได้ นะครับ ความเป็นจริงที่เราต้องยอมรับให้ได้เลยนี่คือเงินที่เราต้องเตรียมไว้ถามว่า 18,000 มันเก็บยากจริงนะครับทำยังไงมันก็มีวิธีการก็คือ1คือคุณลดสเปคลงนะครับอย่างเช่นหลังเกษียณจะใช้เงินเดือนละ 20,000 อาจจะเป็น 15,000 หรือเปล่า นะครับหรือไปดูซิว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่านะมาดูกัน มีทางไหนบ้างจะลดการเก็บเงิน บำนาญประกันสังคม หลายท่านทำงานในภาคเอกชนนะครับมีประกันสังคมต้องส่งประกันสังคมอยู่ทุกเดือนแล้วเพราะนั้นคุณสามารถถ้าเวลาส่งมากกว่า180เดือนคุณจะได้สิทธิ์ในเรื่องของบำนาญชราภาพ ถ้าส่งไม่ถึงได้เป็นบำเหน็จชราภาพนะครับถ้าใครทำงานมานานเนี่ยส่งมานานเนี่ยเกิน180เดือนอยู่แล้วนะครับ ทำงานมาเกิน15ปีเนี่ยนะครับเกิน180เดือนอยู่แล้วซึ่งไม่ต้องทำที่เดียว15ปีนะทำที่อื่นก็ได้มาสะสมประกันสังคมมันสะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกงวด บำนาญชราบำนาญประกันสังคมนะครับมีไหมมีแล้วเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมี เก็บเงินเกษียณอายุของบริษัทอย่างเช่นถ้าเราทำงานไปจนแม็กเลยคือเกษียณเนี่ยอายุ60เราก็สามารถที่จะ ขอเกษียณกับบริษัทแล้วบริษัทเขาจะให้นะครับเงินเกษียณอายุคิดตามอายุงานนะว่าทำงานมากี่ปีแล้วนะครับแล้วจะได้กี่วันนะครับ มันก็เป็นเงินประมาณหนึ่ง กับอีกอันหนึ่งเงินสำรองเลี้ยงชีพบางบริษัทมีกองทุนนะครับ Provident Fund มีสำรองเลี้ยงชีพที่หักเงินจากเราอยู่แล้วเก็บไว้นะครับเงินตัวนั้นมันเท่าไหร่ นั่นก็สามารถเอามาลด นะครับเงินที่เราจะต้องเก็บได้นะ สุดท้ายนะครับไม่ใช่สุดท้ายสิประกันชีวิตนะครับประกันการออมถ้าใครส่งประกันชีวิตเอาไว้ประกันการออมพออายุ นะครับถึง ไปต้องไปดูนะว่ากี่ปีนะครับกี่ปีปุ๊บเขาจะให้เงินคืนมาเนี่ย ไปดูซิว่าเงินที่ให้คืนมากี่บาทกี่แสนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือเมื่อเราเกษียณ60มันจะมีเงินคนชรา600บาทนะครับ เอ้ย600บาทถูกแล้ว เงินคนชรา600บาทนะครับ ซึ่งจะให้เราทุกๆเดือนมันก็จะไปบวกกับตัว บำนาญประกันสังคมได้นะครับไอ้พวกนี้แหละคือสิ่งที่จะไปลด สิ่งที่เราต้องเก็บนะครับมันช่วยเราได้นะไปดูไปศึกษาดีๆนะครับว่า เราคาดการจะได้ประมาณเท่าไหร่อย่างบำนาญประกันสังคมเนี่ยผมเอาเต็มแม็กคือ ส่งเงินสมทบสูงสุดคือ 15,000 นะครับ มันจะได้บำนาญตามนี้ถ้าส่ง ตามจำนวนปีเท่านี้นะครับเห็นไหม คือได้ต่อเดือนนะทุกๆเดือนเลยนะประกันสังคมก็ช่วยลดหย่อนสิ่งที่คุณจะต้องเก็บได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น 4,800 ละกันนะครับ สมมุติผมส่งมา23ปีเลยนะ ได้บำนาญ 4,800 คำนวณและได้บำนาญ 4,800 นะครับ ผมก็เอา 18,333 บาทเนี่ยมาลบ 4,800 นะครับเป็น 13,533 บาทที่จะต้องเก็บเพิ่มนะครับที่จะต้องเก็บนะ แต่ละเดือนจากของเดิมนะครับที่ควรเก็บ 18,000 นะครับพอไปลบไอ้พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเก็บน้อยลง เพราะนั้นเราสามารถที่จะเอาไปหักลบนะครับเงิน ไปรวมอยู่ในเงินเก็บหรือเงินที่เตรียมเกษียณไว้ก็ได้แล้วก็หักลบจาก4 ล้าน 8ในตอนแรกนะครับเพื่อดูซิว่าเงินที่เราควรจะเก็บเพิ่มมันประมาณกี่ล้านนะครับแล้วค่อยไป หักดู แล้วค่อยไปคำนวณดูว่าต้องเก็บเพิ่มในอีกเดือนละเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นการเกษียณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะวางแผนแค่ไม่กี่ปีแล้วจะเกษียณได้เลยถ้าคุณไม่มีเงินเดือนที่เยอะพอ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องรู้เลยก็คือ การวางแผนเกษียณมันเป็น ทางเดินระยะยาวนะครับเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอนที่ต้องใช้อาศัยระยะเวลาแล้วก็ความเป็นวินัยนะครับสม่ำเสมอ จึงจะสามารถที่จะ เกษียณได้อย่าง มั่น คง มั่น คั่งนะครับ มั่นคงได้นะครับผมอาจจะพูดผิดนิดหนึ่งนะขออภัยด้วยนะครับ นะมันเป็นการวางแผนระยะยาวเพราะฉะนั้นคุณจะไปเตรียมตัวหลังตอนอายุ50หรือช่วง60เนี่ย เตรียมไม่กี่ปีเนี่ยมันไม่พอนะถ้าเกิดคุณไม่เก็บเงินมาก่อนเลยเพราะนั้นมันเป็นวินัยที่เราจะต้องวางแผนเอาไว้ อันนี้แบบไม่ต้องพึ่งลูกหลานเลยนะ ถามว่าถ้าไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะเก็บยังไงล่ะ มันก็ทางเลือกมันก็น้อยลงอ่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ ถ้าไม่เตรียมเงินเก็บเอาไว้เองเลยคือ1ตัวบำนาญประกันสังคม นะครับไปดูด้วยบำนาญเท่าไหร่แล้วก็เงินผู้สูงอายุ2อย่างนี้แหละที่ คุณจะได้รับนะครับ ไอ้ส่วนเงิน Provident Fund ต้องไปดูว่ามีเปล่ามันไม่ใช่ทุกบริษัทมีนะ หรือเงินเกษียณเนี่ยถ้าคุณทำงานแบบเต็มแม็กคุณอาจจะได้เงินเกษียณมาลองไปดูนะครับเงินพวกนี้ มันเป็นเงินของเรามันเป็นสิทธิ์ของเราเพราะนั้น ผมเชียร์ให้ทุกคนวางแผนเกษียณนะครับได้ไวก่อนที่อายุจะเยอะนะรีบวางแผนเกษียณเลย และรีบเก็บเงิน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 นะครับตอนใกล้เกษียณจริงจะได้ไม่ลำบากนะครับการตั้งเงินที่จะใช้ในแต่ละเดือนหลังเกษียณเอาไว้สูงๆเนี่ย นะครับสูงแบบไม่เกินไปนะ 20,000 เนี่ยประมาณกำลังดีนะครับ ไม่สูงเกินไปอันนี้ยังไม่รวมถึง เงินค่ารักษาพยาบาลอีกนะ พอคุณแก่แล้วเนี่ยโรคภัยมันก็จะมา คุณต้องมีเงินค่ารักษาพยาบาล มีเงินไปรักษาหมอมีเงินไปไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะ มันจุกจิกอันนั้นยังไม่รวมอีกนะเพราะนั้น แต่อันนั้นมันสามารถมีสิทธิ์บัตรทองได้ก็ลองไปดูนะครับสิทธิ์พื้นฐานบัตรทอง นะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับการวางแผนเกษียณวางแผนทางการเงินนะครับเตรียมเงินเตรียมเอาไว้นะครับก่อนที่เราจะเกษียณจริงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ